เริ่มแล้วพายุเริ่มกระทบไทยทำฝนตกหนักมาก ติดตามการก่อตัว สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเที่ยงของวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของวันนี้ เมื่อคืนนี้ เมื่อเช้านี้นะครับ และตอนเที่ยงณขณะนี้ บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วบ้าง หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเลยนะครับ ในระลอกนี้ ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ซึ่งนะครับล่าสุดในวันนี้ เวลาประมาณ ห้านาฬิกา ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แจ้งเตือนนะครับบริเวณที่จะมีฝน โดยในวันนี้นะครับฝนจะเน้นบริเวณประเทศไทยทางตอนบน บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนนะครับบริเวณภาคใต้ฝนจะลดลง ทั้งบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย โดยภาคใต้ฝั่งอันดามันฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ส่วนนะครับในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์ฝนในอีก เจ็ด วันล่วงหน้า ในวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ที่จะเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยรวมถึงทะเลอ่าวไทย และนะครับในวันนี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมทะเลจีนใต้ทางตอนบนจากที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางนะครับทำให้ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกหนักในบางแห่ง หลังจากนั้นนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ โดยนะครับจะพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทย และทะเลอ่าวไทย ประกอบกับนะครับร่องมรสุมจะพาดเข้ามาผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ หรือพายุย่อมๆนั่นเอง บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน จะส่งผลกระทบทำให้ประเทศไทยทางตอนบนนะครับ มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง คลื่นลมบริเวณทะเลก็จะมีกำลังแรงทั้งสองฝั่งนะครับ โดยทะเลอันดามันจะมีกำลังปานกลางนะครับ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากเลยนะครับ มากกว่า สาม เมตร จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามัน เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับในช่วงนี้ ในด้านของการคาดการณ์ฝนล่วงหน้านะครับ ภาคเหนือ ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยตลอดช่วงเลยนะครับและจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางแห่งในบางวันนะครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยตลอดช่วงนะครับและจะมีฝนตกหนักในบางแห่งโดยจะเน้นวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนภาคกลางฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วงและจะมีฝนตกหนักในบางแห่งในบางวันนะครับ ส่วนภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วงและจะมีฝนตกหนักในบางแห่งทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วงตกได้ในบางเขตบางพื้นที่นะครับจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนนะครับในด้านของวันนี้ ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยจะมีฝนตกฟ้าคะนองนะครับเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยรวมถึงทะเลอ่าวไทยและจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมทะเลจีนใต้ทางตอนบนนะครับจะทำให้นะครับฝนเพิ่มมากขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะครับพยากรณ์อากาศภาคเหนือในวันนี้ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อาจจะมีที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกเน้นเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ฝนเข้ามาได้ในหลายช่วงเลยนะครับในวันนี้โดยจะเน้นนะครับในช่วงบ่ายค่ำจนถึงดึกนะครับและในบางพื้นที่อาจจะตกข้ามวันข้ามคืนจนถึงเช้าเลยนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโมเดลกันอีกทีนะครับผมส่วนภาคกลางในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากจะเน้นกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามชัยนาทอุทัยธานีนครสวรรค์ลพบุรีและสระบุรีจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกในวันนี้ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะในนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนลดลงนะครับ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อาจจะมีตกได้นะครับที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนลดลงนะครับ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อาจจะมีที่ระนอง พังงา ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ในบางเขตบางพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกา สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกลุ่มฝนนะครับ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา จะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกนะครับ ทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง แล้วบริเวณภาคเหนือ รวมถึงภาคใต้ทางตอนบนด้านตะวันตก ต่อไป สิบห้านาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับบริเวณประเทศไทย ทั้งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ฝนลดลงนะครับ อาจจะมีได้แต่เป็นฝนเล็กน้อย สิบแปดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกทางตอนบน นอกนั้นนะครับมีลักษณะของการกระจายตัวของกลุ่มฝนทั่วบริเวณประเทศไทย ยกเว้นบริเวณภาคใต้ฝนน้อย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนบริเวณประเทศไทยจะค่อยๆลดลงนะครับแต่จะมีลักษณะของการกระจายตัวแต่จะเน้นเป็นฝนเล็กน้อย ต่อไปเที่ยงคืน คืนของวันที่ สิบเจ็ด ต่อคืนของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนจะเริ่มเข้ามานะครับบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก ทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง รวมถึงนะครับในช่วงรุ่งสางของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณอีสานทางตอนบนและอีสานทางตอนล่างนะครับโดยจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับ ผมขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับในคืนนี้ ส่วนนะครับในด้านของการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า โดยกลุ่มฝนในวันนี้จะเน้นบริเวณภาคตะวันออกทางตอนบน ภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนบน รวมถึงภาคอีสานด้านตะวันออกนะครับ ทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง ขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับในวันนี้ ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ